อะไรเนี่ย ไปบัดนี้คือว่าสูงๆ นะ
บกแล้วมันก็คือ
นะ ข้าวงามๆ พี่น้อง ข้าวแปดเด้อ ข้าวดอ
150 ปีนี้นะ โอ้
150 บ่เธอ
ป้า เหมาผู้เดียวเด้อ ไฮ่นี้เด้อพี่น้อง
ก็ดีเหมาคนเดียวเด้อพี่น้อง เลยสวยอยู่
มีแต่เม็ด
เดี๋ยวนี้เขาจะจ้างมื้อหนึ่งเท่าไหร่ โทษจ้างมื้อหนึ่งเท่าไหร่
จักล้านได้ปะจ้ะ
ปะจะล้านด่ะ 100,000 บะ ผู้พี่น้องแมงมันนะเบิ่งเด้อ เด้ มีสีเขียวแล้วก็มีสีออกน้ำตาล สบายดี สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DREAM สาวลาวคือเก่า พี่น้อง ข้าวสะดีมน่ะบ่ทันพอเกี่ยวเนาะ เพราะว่าบ่ได้ใส่ข้าวดอ บ่ต้องย้านว่าสิน้ำท่วมน้ำเถิม <laughs> บ่ต้องย้าน เพราะเพิ่นห้ามเนาะ เลยใส่ข้าวกลาง แต่ว่าเลยสิไปเกี่ยวข้าวซอยสาวดาวเนาะพี่น้อง เพิ่นมีข้าวดอเด้ กำลังออกมาลัดถ่าเขาเจ้า คนที่สิไปเกี่ยว เพราะว่าเพิ่นจ้างแน่เนาะ ก็เลยให้แม่เลืองมา พามาถ่าอยู่นี่ ข้าวดอนะเขาเจ้าเริ่มเกี่ยวกะใกล้สิแล้วแล้ว แต่ว่าข้าวเฮาข้าวกลาง นาไกลหมู่ เฮาก็ต้องใส่ข้าวกลาง ถึงสิเกี่ยวแล้วก็เอามาบ่ได้คือเก่านะพี่น้อง เกี่ยวข้าวครั้งแรก <laughs> รอบแรกของปีเด้อพี่น้อง มาลุ้นกันว่าสิเป็นจั่งใด เกี่ยวกับความบ่ข้าว <laughs> ลองเกี่ยวเด้ ไปหน้าห้วยพุ้นแหละเนาะ ข้ามสะพานทะลุมิติพุ้นละ ตอนนี้กำลังยืนถ่าเขาเจ้าอยู่พี่น้อง เขาเจ้าสิไปพุ้นละ
เกี่ยวแล้วบ่ เกี่ยวแล้วบ่
พี่น้อง ตอนแรกว่าสิให้บ่าวปานมาส่ง คือเพิ่นว่าทางเปื้อนก็เลยย่างมา <laughs> นี่ ทางก็สิเป็นประมาณนี้
ทางเปื้อนนี่น้ำแหละ
น้ำออกมาแต่นะ ทางก็สิเป็นแบบนี้เด้อพี่น้อง บ่าวโอบอกว่าไต่คันนาน่ะนะ โอ้ ขี่ไต่คันนา ก็เชื่อ นี่พี่น้อง ทางไปนา พี่น้อง แค่นี้เขาน่าจะไว้กัน เริ่มเหลืองแล้ว นี่ ทางนี้ ทางนี้ กำลังเหลือง ตียางไว้อะหรือวะ <laughs> ฮู้ แถวแคมทางนะ ไปกระดึงมากระดึง <laughs> ไปกระดึงมากระดึง โอ้ย ขาวเราไซส์งามอยู่เลย นี่ ทางไป ขอในเอาไว้ ไปกระดึงมากระดึง โอ้ ເຫຼືອງ ເຫຼືອງ ເຫຼືອງ.
ກ່ຽວກ່ອນຊິໃຫ້ຢູ່ ຫາຄົນບໍ່ໄດ້
ຢ້ານ ເຂົາຫັ້ນຈະວ່າໄດ້ກ່ຽວກ່ອນຢູ່ ພໍດີພ້ອມດຽວຫຼັງບຸນສັງເຄືອຄືຊິແບບຜຶກໆເດ້.
คนนี่รักมันจะเพื่อที่ว่าคนลงเขา 11 ว่าซั่นซะ.
ເຂົາກໍຈະງາມຢູ່ເນາະປີນີ້ເນາະ. ປີທີ່ແລ້ວບໍ່ໄດ້ງາມເທົ່ານີ້ນະ.
ສວນໂຕເຮັດໄດ້ອັນນີ້
ວ່າ ພີ່ນ້ອງ ເຂົາເຈົ້າກໍເປັນກ້ອນເປັນງອນຢູ່ເດີ. ງາມຢູ່ ງາມຢູ່. ທາງນະ ທາງກໍຊິປະມານນີ້ເດີພີ່ນ້ອງ ທາງໄປນາ <laughs> ຊ່ວຍ ນ້ຳມັນອັນນີ້ ມັນລັດເຂົ້າມາແຕ່ທາງນີ້ ມີແຕ່ໂສກ ນີ້ນ້ຳມັນມາຈາກທາງນີ້ແຫຼະ ອຶບ.
ໂສກເຫວແລ້ວ.
ທາງໄປນາ. ແພະເຂົາຕັ້ງແຕ່ທາງໄປນາແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ເຕັ້ນກໍເປື້ອນແຕ່ແຖວນັ້ນເນາະ ວ່າທາງນີ້ມັນກໍບໍ່ໄດ້ເປື້ອນ. ອັນນີ້ຫາງໂຕ່ງເຂົາເຈົ້າ ອັນນີ້ກໍນ້ຳທາງເຂົ້າມາຄືກັນ. ໄປເນາະ ທາງຮອດສະພານທະລຸມິຕິແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ມາຍ່າງແຕ່ດົນແລ້ວພີ່ນ້ອງ. <laughs> ປູ ມາກໍຍ່າງໄວແບບຈຶກໆ ມັນເຄີຍທ່ຽວຄືມື້ນັ້ນປະຕຽມ ພີ່ນ້ອງ ໄຕ່ສະພານເດ້ຕອນນີ້ ນ້ຳກໍຍັງຫຼາຍເຕີບຢູ່ເດ້. ນີ້ ໄປເລີຍ. ອັນນີ້ໄປບັດນີ້ຄືວ່າສູງໆ ນະ ນະ ຄືສູງເລີຍພີ່ນ້ອງ ເຫັນແຕ່ໄມ້ ກ້ອງຫຼຸດມືເລີຍ ຈັກຊິເປັນຈັ່ງໃດ <laughs> ຕອນ ກ້ອງຫຼຸດມື ຈັກຊິເປັນຈັ່ງໃດເລີຍເດີ ທາງນີ້ເດີ ໄຕ່ສະພານແລ້ວ ພາຍຸໄມ້ລາຍລຳ ນີ້ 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 ໄປ ຂວາມາກໍຮອດແລ້ວ ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ ຄຸຍທີ່ນາຍອ້ວນ ສອງຄວາຍພຸ້ນ ເຂົາພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກໍມາຮອດຖຽງແລ້ວເດ້ ຖຽງ ພີ່ນ້ອງ ສີທຸງເທົ້າສາວດາ ປະຕິເທີ ປະຕິເທີ ບໍ່ທຳມະດາເດີ <laughs> ສີແດງແຮງລິດເດີຄ່ະເດີພີ່ນ້ອງ ສີແດງແຮງລິດຄ່ະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ได้บะ หน้านู่นได้เพราะว่าน้ำพ้นดีเด้ หน้านู่นได้เด้อพี่น้อง สะดาว่าหน้าเพิ่นหนามีแมงมันหลายพี่น้อง สดิมกันเลยสิ อันนี้ละ สีไล่คุบแมงมันเด้อ มีน้ำสางในหน้าเพิ่นน่ะ สำบาย เสียเถอะโทรศัพท์ตกตาแล้ว เด้พี่น้อง เด้ <coughs> ก่อนเกี่ยวจะคนว่า 2 4 5 6 7 2 4 5 6 7ปีนี้เขาหน้านู่นได้พี่น้อง นี่ <coughs> นี่พี่น้อง โทษขาวพี่โทษ ขาวโดดพี่
เขาเพี้ยน่ะเขาแปดบ่
เขา8เด้อพี่น้อง <laughs> เขาสถิตมาเขา11อันนี้เขา8นี่กำลังเกียร์อยู่
พอแปดครับพอแปดพอเก้าก็มีได้พี่น้องเอ้ยหน้าขอสิ
อาจารย์แต่ละปีนั้นเที่ยวแรกเนี่ยอะไร
เขา8เขา9
พี่น้องเอ้ย
มันเบิ่งสะดาวเกียร์เด้อพี่น้องแล้วสะดีมสิโซ่ให้เกียร์ให้เบิ่งว่าเกียร์ซ่าซ่า <laughs> คอยนี่แหละ
สร้างหรือซีนะ
ไปสร้างมาเถอะ เออยังสิอันนั้นอรรถปันอันน่ะ เบิ่งเด้อพี่น้องมีแต่คนเกี่ยวไวๆถ้าทีมน่ะเกี่ยวบ่ได้ไวได้บอกไว้ก่อนเด้อ <laughs> เหินทางนั้นเนี่ยหงกำลังเกี่ยวอยู่
พันแล้วก็เกี่ยวไว้ได้
เกี่ยวขาวบ้านเฮาเด้อพี่น้อง บ้านเฮากับซ้ำบ้านเฮาเด้อพี่น้อง ขี่รถกายบ้านเฮาก็เป็นบ้านอื่นเด้อ
เราไม่ได้ไปมื้อนี้นะ เราไปใช้มา
พี่น้องที่สะดีมสิเกี่ยวได้อวันนี้เบิ่ง อันดับแรกก็ใส่หมวกกัน
เพราะงั้น กินแค่
หมู่บ้านนี่นั่นล่มแห้งอีหลี จนเตะกรุ๊บ
เกี่ยวขาวซอยแน่ฮับสมัครคนเกี่ยวขาวเกี่ยวแล้วกับมือเคลื่อนไฟเคลื่อนมัน
เสียงเพลงมาจากบ้านห้วยเฮานะห้องน้องใหม่
อันเด้เสียงเพลงขึ้นแล้วทางนั้น
นางห้องก็มาเด้อมื้อนี้เด้อ
มื้อนี้นาของก็มาเด้อพี่น้อง
นางห้องเสียงดีประจำบ้านเพียงเกาะบ้านหน้าแพงหมอ
ห้องน้องใหม่มาจาก
นาของน้องใหม่ ผู้เกี่ยวขาวเนาะ
นัดน้องมาพอ
เด้
อายจะรอทาโยสายพบฝน
เอ้ย กำลังสีสาง
นักห้องก็มา
ว่าคนจนห่วงสาวหน้าคนใจดำว่าจะมา
โอ้ยเสียงดีขนาด
สัญญากับแม่งามคำ สุขแสนละกำ คิดนำน้องลาคำแพง ตาเว้นคำลง
บ่เมื่อยแล้วมื้อนี้มีนักห้องมานำ
บ่คงน้องที่มาหา บ่เห็นกันดา เมื่อยลาหัวใจอ่อนแอ
มาเด้อพี่น้องมาเกี่ยวข้าว
ได้แต่เหลียวมอง คอยคองหาสาวแก้มแดง เป็นหยังน้องจึงมาแกล้ง ให้อายคอยเก้อคนเดียว
เพื่อจะกำซีบะ
น้องไปอยู่ใส
ใส่ละ30กัน
จงลืมไหลบ่ หัวใจผู้หญิง หลอกจริงจึงเครื่องอำคา ไปหาวงใหญ่ กับแพทย์ใหม่เจ้าแล้วเอวบาง
อืม
ปล่อยอ้ายนี่อ้างว้าง
นักอยู่เด้อพี่น้องสะดาวว่าเขาเที่ยวนู่นได้เนี่ย
มาคอยนาง อยู่ที่สายฝน
หมากันสิเป็น
พี่น้องเฮากับชุดแรกผลงานเพลงเนาะห้องน้องใหม่ มาจากบดอยเฮาความเจ็บยาอะไรความไข่ยามีเด้อพี่น้องเด้อ
จบไว้แท้
เมื่อนี้เกี่ยวเขาสาวดาวน้อยพี่น้องเฮาบ้านห้วยเฮาเนี่ย อายุเพิ่นผู้มันขวัญยืนเพิ่นเกี่ยวข้าวหน้าเพิ่นมื้อนี้ผู้ค้าเองข้าพเจ้าเองก็เป็นนักห้องน้องใหม่มาจากบ้านห้วยมาห้องเพลง
หัวเขาไปไก่
เสียงเพลงเสียงลำให้พี่น้องเฮาได้ชมได้ผู้ใดให้เห็นหน้าให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสู่ทุกคนเด้อพี่น้องเฮา
เจ็บนั่นแหละ
ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสุมี
ยาขาวแต่ละหม่องเนี่ยค่ะ
ขออยู่มันขวัญยืนสู่คนเด้อพี่น้องเฮาเด้อขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสู่คนครอบครัวเห็นหน้ามันข่าวเพิ่นดอกเงินมันคำเบิดสู่ทุกคน
จัด
ผู้ค้าเองก็ซื้อมองนะพี่น้องเฮาซื้อมองแค้นคนพี่น้องเฮาซื้อมองนะพี่น้องเฮาแต่ว่าคนซื้อมองนี่เป็นคนเมืองชนเนาะเป็นคนบ้านนาแพงนะพี่น้องเฮาแต่ว่ามาสู่เมียอยู่บ้านห้วยเนาะ แต่ว่าผู้ค้าเองได้มาเกี่ยวเข่าพี่น้องเฮาให้ชาวสวรรค์เขตเฮาหรือว่าแถวเมืองชลบุรีก็ให้เบิ่งคนซื้อมองนาแพงเนาะนี่เนาะ
เด้อพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าก็สิเอาไว้นี่ก่อนนะพี่น้องไปเกี่ยวข้าวก่อนได้อบัดนี้เด้อ <laughs> บัดแล้วจังเบิ่งอีกบรรยากาศ ตอนให้พุ่นเลยเนาะ อู้งัวหน่อยโทษงัวหน่อยตัวบ่ ฮันเด้ ออกสองตัวแล้วอ่ะพี่นะ พี่น้อง เดี๋ยวทางนั้นซะได้เกี่ยว
ได้ออกคักๆเด้อมันอยากแหงไว้เด้อ
ทางนั้นเกี่ยว พี่น้องสะดาวว่าแต่เฮ็ดหน้ามานะเพิ่นว่าเขาปีนี้นะงามกว่าหมู่เนาะ
งามของปี
เอองามกว่าปี
แถวโน่นนะเฮ้ย
แถวโน่น
ลูกก็ไปได้นั่น
หน้าลูกกะ บ่อยากงามปานใดเด้อปะจ๊ะ
เขากันได้คือ
ปีนี้นะเขาหน้าโน่นได้พี่น้อง เขาหน้าโน่นได้ นี่ ดูของเขา โทษแม่นไหมบัดตัวที่มันสุกนี่แถวนี้ โค้งไปนะ
ยังเหลือแต่ส่ำนี้ล่ะ
นี่เด้อพี่น้อง
อิดนั่นยังทันได้แก่เนาะ
บัดนี้ผัดแนมไปบัดนี้ผัดเหลืองไปแล้วเนาะ
เอาเข้ามาก็ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะ สิได้อาทิตย์หนึ่งแล้วเด้
แสดงว่าเขาอันก็บ่เฮิงเธอเอ้ย <laughs> เบิ่งแล้วนะ
เฮาจังว่าแหละตัวนี้กะพักผ่อนกันแล้วว่ะ นั่นแหละมาเบิ่งเขาแหละ เขาพวกเกี่ยวเลยเนาะว่ะ เบิ่งตั้งแต่เขาแต่มาทำอิฐพุ้น
แสดงว่าเขาสู้ข่อยไปเบิ่งเรื่องใบหวานกับข้าเดียวเท่านั้นแหละซั่นนะ
ข้าวเดียวกันเนี่ย
ประมาณนี้ 4-5 มื้อดีเลย
เออ
แต่ก็ยังสิลงคือกัน
อีแม่ว่าใช่อีพอไปเบิ่งอยู่ว่ะ
คันแน่เฮาไปตอกมันน่ะข้าวเดียวนะประจันเนาะ
ถ้าเฮาได้เสียนนะมันบ่ยาก เกไว้เฮาเขาเสียนน่ะ เขาบ่เสียนมัน
เดี๋ยวนี้เขาเจ้าจ้างมื้อหนึ่งเท่าไหร่ โทษจ้างมื้อหนึ่งเท่าไหร่
จักล้านได้ปะจ้ะ
ปัจจันล้านด่ะ 100,000 บ่
อันนี้ตอนนั้น 120,000
เออ พี่น้อง เริ่มต้นน่ะ 100,000 พี่น้องเอ้ย 100,000 100,000 เขางามๆ พี่น้อง เขาแปดเด้อ เขาดอ นะห่วงอะ
150 150 ปีนี้นะ โอ้
150 บ่เธอ
ป้า เมาผู้เดียวเด้อ ไฮ่นี้เด้อพี่น้อง
ก็ดีเมาคนเดียวเด้อพี่น้องค่ะ โอ้ โซ่ไฮ่นี้มันสูงด่ะ อู้ งามแฮง
แต่เกิดมาก็สิเห็นพี่น้องเอ้ย งาม เพราะว่าแต่ละปีผลบ่ดีนะเฮ้ยเนาะ
ปีนี้นะหน้านู่นได้เขาเด้อพี่น้องนะ หน้าแห้งแล้วเนี่ย มึงดู ดิสวยอยู่
มีตั้งแต่
นะ
ขนาดใส่ปุ๋ยน้อยเดียวยังได้นะ
ใส่ปุ๋ยจะสอเถอะ
เบิดหน้าน่ะมันเบิดปุ๋ยแต่ห้าสอบหกสอบหนึ่ง ปกติต้องเอามาใส่อีกสอบหนึ่งมันจังทั่วกัน แห้งสิงามกว่านี้ แต่กะ
บ่ให้นี่นักเลยว่ะ
ถ้าเอาฝุ่นมาใส่แห้งกะเตเคยมีไฮ่หนึ่ง มีไฮ่หนึ่ง อันมีฝุ่นทางกลางหั่นเด้ สูงกว่าหมู่ตัวนั้นนะ เพิ่นว่าปีหน้าเพิ่นสิเอาฝุ่นมาใส่แต่ละไฮ่แต่ละไฮ่
โคตรนักเลยพี่น้อง หาอย่างแน่ เขาบอกให้มาให้เอฟซีเบิ่งไกลๆ
เขามันเป็นเม็ด
เนี่ย เลยสวยอยู่
มีแต่เม็ด บ่มีเม็ดลีบนี่เนาะ
เขาก็วางเป็นพรเลยพี่น้อง แถวบ้านเขาดินเขียวที่นี่
นี่
สามสี่
สามพรก็พอแล้วเฮ้ย
สามเหรอเถอะ
น้าลายมันนั่น เหลียวเกี่ยวเด้อเธอเด้อ ตัวบ่เหลียวหยาน เออ
มันกอแข็งเขาเจ้าพี่น้องเนาะ
กอหัวเข่ามาจากเมื่อวานนี่นะ เขามันเลิกส่งจนขาด
แล้วยางขยักขยักอยู่เนี่ย
จนเป็นลมแล้ววะนะเฮ้ย
ว่าตอนค่ะตอน
ตอนประมาณ 11-12 โมงนี่แหละ ถ้าเฮ้ยถ้าก้อนนี่จะว่าขาดเลยเด้อเนาะ
พี่น้องสะดีมเกี่ยวข้าวบ่เดี๋ยวไหวเด้อถ้าอยากจ้างก็จ้างได้มื้อหนึ่ง100,000 วันละแสนเขาจะเริ่มจ้างอยู่ฝั่งลาว บ้านพี่น้องวันละจักบาท
แต่แสนจักร้อยเท่า
ร้อย เท่าแสนเศร้ากะ200ก็ประมาณ160-170นี่แหละมั้ง
เพราะว่าเงินกีบมันอันนี้เนาะ
เงินบาทมัน
เงินบาทมันสูง
ค่าเงินบาทสูงเลยพี่น้อง พี่น้องสะดีมเห็นแหละแมงมันนะ
มันพวก
เห็นอยู่บ่ มันกำลังหมบอกว่าให้มันถ่ายอยู่นี่เด้อไปเอากล่อง อันเด้แมงมันแมงมัน อ้าว
คนนี้ผู้ชายแมงมันติ
แมงมันพี่น้อง ถ้าก็เห็นประมาณ2-3ตัวนี่แหละ บ่แล้วใส่เบิ่งเสียเบิ่งดูในกระตุกกันนะ อู้พี่น้องแมงมันนะเบิ่งเด้อเห็นเด้ มีสีเขียวแล้วก็มีสีออกน้ำตาลแล้วสิไป <laughs> บ่แล้วใส่เบิ่งอีกเด้อพี่น้อง ตอนนี้ขอเกี่ยวข้าวก่อน ปุ่น
มันหน้านะมันไหวค่ะแม่มันจุดยังว่าถ่ายเอาเนาะมัน ไป
อะไรเนี่ย
โอ้ยไหว
ตั้งหนาเบิ่งมาน้ำยังมาตอดอยู่นะ
แคนเป็นคนอยู่นี่ถ่าย
สุดท้ายเป็นในแค้นคน
เนาะเนาะ
แค้นเป็นตะเกิดว่ะ
เป็นแต่เกิดว่าวโลด
เป็นตะเกิดเจ้าแล้วว่าเองจะว่าเป็นตะเกิด
แคนนี่เป็นแต่เกิดเด้อพี่น้องเด้อแคนเป็นแต่เกิดแคนเป็นแคนคนพี่น้องเฮาเป็นแต่เกิดเนาะแต่หน้าตาเป็นคนแต่แคนเป็นคนพี่น้องเฮา แต่บ้านเกิดคนผู้คานเป็นคนเมืองชนพี่น้องเฮาอยู่เนี่ยบ้านหวนแต่แคนเป็นคนเนาะพี่น้อง
แค้นแล้วเป็นคนพี่น้อง
คือมองแคนคนเกี่ยวเขาเนาะพี่น้องเฮาให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะแคนคนคือว่าเป็นคนแคนคนมาแต่เกิดพี่น้องเฮา ให้เบิ่งแล้วก็ให้เบิ่งในคลิปน้องน้องดีมเนาะ
เบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อว่าสิ
ให้เบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์
ให้แน่
เด้อ
ก่อนให้จะแน่น้อง
ใช้พรให้พี่น้องเนาะไอ้แคนคนไอ้มองแคนคนไอ้ใช้พรให้อยู่ดีมาทุกคนเนาะอยู่ดีมีแห้งมาทุกคนเนาะผู้ในหน้าก็อยู่ดีมีแห้งเนาะ
เออใช่
ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อแถวผมแถวเชียงห่มหรือว่าแถวมุกดาหารแถวดอนตาลแถวอะไรก็ได้อยู่ดีมีแห้งมาทุกคนเด้อพี่น้องเด้อในคนลาว
บ่ให้ฝนมาตกเด้อว่าสิเกี่ยวข้าว
ต้องห้ามเด้อพี่น้องเด้อ
เกี่ยวข้าวไว้ฝนตกห้าม เจ้าก็บอกว่าเจ้าคือบ่ให้เตียนตอดข่อยนะมันตอดเลยเด้อ ให้พี่น้องให้หน่อย ดิ ซะ เยอะ
ไอ้มองแค้นคน
เนี่ย ห้อยปากเพิ่นนะพี่น้องแตนตอดเนี่ย พี่น้องนี่เนาะตอนสาวเกียร์อีพูนพูนพูนโค้งมาทางนี้ นี่ฟอนเขา ผ่อนข้าวผ่อนน้ำ นี่ ได้จักไฮ่ที่เฮาเกี่ยวนะวะ เก้าไฮ่บะ
อันนี้มันเป็น
เป็น 10 นะ ได้เก้าไฮ่ 10 ไฮ่เด้อพี่น้อง ซุมสะดีมสิขึ้นไปเฮ็ดเมนูกันเด้อ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง รอชม EP หน้าสิแกงไก่เด้อพี่น้อง นี่ก็ไว้ส่ำนี้เด้อจ้า มื้อนี้มาเกี่ยวข้าวดอนาสะดาวเด้อพี่น้อง นาสะดีมนะข้าวกลาง ยังบ่ทันละพอเกี่ยวก็ใกล้แล้วล่ะ เก็บแมงมันไปนำเนาะพี่น้อง เกี่ยวข้าวไปนำ เก็บ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ถ้ามักอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย